สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวเช้ากับลาวเที่ยงนะ ประจำวันที่ยี่สิบเจ็ดทีเนาะ ยี่สิบเจ็ดกันยายนหกห้าวันที่ผิดเนาะ ที่เจ็ดกันยายนหกห้าลาวเช้า หกกับแปด ห้ากับเก้านะคะ ก็หกศูนย์หกสองหกสามหกห้าหกแปดหกเก้า แปดศูนย์แปดสองแปดสี่แปดหกแปดแปดแปดเก้า แปดหกสองสองแปดแปดสองหกศูนย์ห้าแปดสองแล้วก็หกเก้าสามเนาะ จับคู่ก็หกแปดแปดหกหกเก้าเก้าหกหกห้าห้าหก ห้าเก้าเก้าห้าห้าแปดแปดห้านะ ต่อไปลาวเที่ยง สี่กับเจ็ดหกกับเก้า สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่หกสี่เจ็ดสี่เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเก้า สี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์สี่เจ็ดสี่เก้าแล้วก็หกเก้าสามนะคะ จับคู่ก็สี่เจ็ดเจ็ดสี่ สี่หกหกสี่สี่เก้าเก้าสี่เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะทั้งสองแนวทางเนาะ อย่าลืมบ่ายซื้อเช้าเช้าซื้อบ่ายเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด subscribe กดไลค์ให้เนาะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางนะคะสวัสดีค่ะ